วันนี้พี่ฟ้าจะมาชวนคุยเรื่องกรอบคิด เราทุกคนมีวิธีคิดที่แตกต่างกัน และวิธีคิดนั้นก็นำไปสู่การตัดสินใจที่แตกต่างกัน นะเมื่อตัดสินใจต่างกันแน่นอนที่สุดผลลัพธ์ก็ออกมาต่างกัน ทีนี้เวลาที่จะให้คำปรึกษา ที่เราจะเป็นคนที่ทำงานในเชิงให้คำปรึกษา ความเป็นตัวเองของเรากับความเป็นตัวเองของคนที่มารับบริการเนี่ย บางทีมันมีกรอบคิดที่ไม่เหมือนกัน มันเป็นกรอบคิดส่วนบุคคลที่ไม่เหมือนกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคลิปที่แล้วพี่ฟ้าถึงได้บอกว่า ประสบการณ์ มีประโยชน์ แต่ประสบการณ์จะใหญ่กว่าหลักการไม่ได้ นะคะเวลาที่คนสองคนมาเจอกันพูดคุยกัน หรือแสดงความคิดเห็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะ ก็คือการปะทะกันของกรอบคิด และถ้าไม่ระวังก็จะเป็นการปะทะกันของอารมณ์ และนั่นเป็นเหตุให้การร่วมมือที่จะลงมือทำอะไรไปด้วยกัน มันไม่เกิดขึ้นสักที ดังนั้นเวลาที่เราจะทำงานในเชิงของการเป็นผู้ให้คำปรึกษา เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ ว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นในระหว่างการสนทนาของเรากับผู้รับบริการเนี่ยมันคือกรอบคิด มันคือความเชื่อส่วนบุคคล หรือมันคืออารมณ์หรือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือมันคือประสบการณ์ของเขา เมื่อเราเห็นและเราแยกแยะได้เนี่ยการเข้าสู่กระบวนการให้คำปรึกษาก็จะราบรื่น และแน่นอนที่สุด การให้คำปรึกษามันต้องอยู่บนหลักการ เคารพความเป็นตัวตนวิธีคิดความเชื่อของผู้มารับบริการ และในขณะเดียวกันก็เคารพ ความเป็นตัวเองของเราด้วย พี่ฟ้ามักจะใช้เครื่องมือก่อนจะนำไปสู่กระบวนการให้คำปรึกษาด้วยการใช้คำถามที่เป็นกลาง นะคะเป็นคำถามของชีวิตเป็นชุดคำถามที่ใช้ได้กับทุกๆการให้คำปรึกษาไม่ว่าเราจะให้คำปรึกษาเรื่องเงินเรื่องสัมพันธภาพเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องสถานการณ์ใดๆของชีวิตเนี่ยเราใช้คำถามนี้ได้เลยนะคะพี่ฟ้าเรียกมันว่าคำถามของชีวิต ซึ่งเป็นการออกแบบ อยู่ในคู่มือการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ คำถามของชีวิตนี้ ใช้ได้ไปตลอดใช้ได้กับทุกสถานการณ์ คำถามของชีวิต4ข้อ ข้อ1อยู่ที่ไหน อยู่มานานเท่าไหร่แล้ว กำลังจะไปไหน แล้วก็ จะไปถึงได้ยังไง นี่เป็นคำถามชวนคิด ปกติแล้วชั่วโมงแรกของการทำกระบวนการให้คำปรึกษาเนี่ย พี่ฟ้าจะใช้กรอบอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้กับการให้คำปรึกษาทุกแบบ ในเล่มนี้มีเรื่องของกรอบคิดมีเครื่องมือมี กระบวนการที่จะพาไปถึง ซึ่งเราจะใช้เป็นคู่มือในเวิร์กช็อปของเรื่องการวางแผนการเงิน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปทีละคำถามนะคะคำถามที่1อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหนในสถานการณ์ชีวิตเรื่องนั้นอยู่ที่ไหน ยกตัวอย่างนะคะถ้าเป็นพ่อแม่ เด็กพิเศษก็คือตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนั้นรู้สึกยังไง เล่ารายละเอียดทั้งหมดที่มันกำลังเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องเงินก็ระบุตัวเลขถ้าเป็นเรื่องสัมพันธภาพคู่ก็ระบุสถานการณ์ก็ระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเอ้ยตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อันนี้คืออยู่ที่ไหนใช่ไหมข้อหนึ่ง คำถามข้อที่2คืออยู่มานานเท่าไหร่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในข้อหนึ่งที่คุยกันไปเมื่อสักครู่เนี้ย เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนระยะเวลายาวนานมากี่เดือนกี่ปีคำถามนี้ก็คือการชวนทบทวนว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นเมื่อไหร่นานมาแล้วกี่เดือนกี่ปี ทบทวนให้เห็นภาพว่า สิ่งที่เป็นอยู่เนี้ยมันมีจุดเริ่มต้นหาจุดเริ่มต้นของมันนะคะ หาจุดเริ่มต้นของมันว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจเปลี่ยนงานอ๋อมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจที่จะ ซื้อบ้านหรือมันเกิดขึ้นตอนที่เราเริ่มมีลูกคนที่สอง หรือมันเกิดขึ้นตอนที่ เราลาออกเพื่อที่จะมาเป็นคนเลี้ยงลูก ทุกสถานการณ์มันจะมีจุดเริ่มต้น พอมาถึงคำถามที่3อันนี้เป็นคำถามชวนเคลื่อนที่ละ คือ กำลังจะไปไหน กำลังจะไปไหน เมื่อเคลื่อนมาถึงคำถามที่3ว่ากำลังจะไปไหนเนี่ย บางทีก็ต้องให้เวลากันนะคะเพราะว่าคนที่มารับบริการส่วนใหญ่นึกไม่ค่อยออกว่ากำลังจะไปไหน รู้แต่ว่าตอนนี้มันไม่โอเค แต่พอถามว่ากำลังจะไปไหนเนี่ย มันก็จะมีจังหวะอึ้งนิดนึงหรือก็จังหวะของการ ใคร่ครวญขบคิด แล้วบางทีมันก็นึกไม่ออกเลยนะว่าจริงๆแล้วอยากจะเป็นยังไงอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นหรืออยากจะลงมือทำอะไรหรืออยากจะ เห็นผลลัพธ์ของอะไรในคำถามข้อที่3เนี่ยเป็นการชวนเคลื่อนออกจากปัญหา เป็นการชวนผู้ที่มารับบริการเคลื่อนออกจากปัญหา เพราะว่าเวลาที่อยู่ในข้อ1อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นมันจะมีอารมณ์เยอะมากมันจะมีทั้งความทุกข์มีความระทมขมขื่นมีความ น้อยเนื้อต่ำใจมันเวลาที่อยู่ในข้อ1เนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะ นะคะพอชวนเคลื่อนมาถึงข้อที่2เนี่ย กลับไปทบทวนจุดการกลับไปทบทวนจุดเริ่มต้นเนี่ย ก็จะค่อยๆเคลื่อนจากอารมณ์นะคะพอมาถึงข้อที่3คำถามของข้อที่3ที่บอกว่ากำลังจะไปไหน อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นมันจะเป็นการพาเขาเคลื่อนออกมาสู่ เรื่องของความคิด เคลื่อนมาสู่ความคิดแล้ว เคลื่อนออกจากอารมณ์เคลื่อนออกจากอารมณ์มาสู่ความคิดนะคะแล้วสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ คิดไม่ออก ช่วงนี้อาจจะมีเครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยนะคะอาจจะเป็น ศิลปะก็ได้เป็นการอ่านบทความบางบทความก็ได้หรือได้ฟังเรื่องราวประสบการณ์ของใครบางคนที่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น คล้ายๆกับเขาก็ได้นะคะช่วงที่3เป็นช่วงที่เราจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วย ถ้าหากสถานการณ์ในข้อ3มันไม่ถูกสร้างขึ้นหรือไม่เห็นภาพ เราจะยังไม่พาเข้าไปถึงคำถามข้อ4นะคะเมื่อแน่ใจว่า ภาพในข้อที่3เนี่ยชัดเจนมากพอก็ถึงจะเข้ามาสู่กระบวนการของการให้คำปรึกษาจริงๆซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแล้วตอนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสนับสนุนมีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคมีอะไรบ้างที่เป็นโอกาส นะคะ ที่จะสร้างให้สถานการณ์ในข้อ3นั้นเกิดขึ้นได้จริง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยการใช้คำถามข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4มันคือการทำงานกับกรอบคิดของผู้ที่มารับบริการ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะพบกันประมาณ2ครั้งถึง3ครั้งกว่าที่เราจะพาเขาเคลื่อนมาจนถึงการตอบคำถามข้อ4ได้เนี่ยถ้าเป็นการขอรับคำปรึกษาแบบ1ต่อ1ก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง แล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแผนที่จะเกิดขึ้นจริงๆการมาพบแล้วก็ขอรับคำปรึกษาแค่ช่วงของกรอบคิดเนี่ยใครหลายคนก็รู้สึกตื่นขึ้นนะแล้วก็เข้าใจตัวเองแล้วก็เห็นภาพเห็นความเป็นจริงแล้วก็จะเดินต่อได้ด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ฟ้าจะพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่าง ความรู้ความสามารถและการลงมือทำนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ข้อหนึ่งของการเป็นคนให้คำปรึกษา หลังจากที่เราได้พูดคุยกับผู้รับบริการอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่า จะเข้าสู่กระบวนการของการให้คำปรึกษา ออกแบบโปรแกรมกันเรียบร้อยว่าเจอกันกี่ครั้ง แต่ละครั้งทำเรื่องอะไรบ้าง หลังจากที่เราพูดคุยแล้วก็ค้นหาความต้องการของผู้รับบริการแล้วว่าอยากจะ ให้ช่วยเหลือเรื่องอะไร มันก็มาถึงโจทย์ใหญ่ของฝั่งคนที่จะให้คำปรึกษานะคะว่าแล้วเราจะออกแบบยังไง เราจะเอาความรู้ มาเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเป็นความต้องการ แล้วเอามาออกแบบเป็นกระบวนการที่จะให้ความช่วยเหลือได้ยังไง ในคลิปที่แล้วพี่ฟ้าพูดค้างไว้ถึงเรื่องของเครื่องมือที่จะใช้ในการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะ ในการเก็บข้อมูลจะมีองค์ประกอบอยู่3อย่าง 1 คือข้อมูลที่เป็นตัวเลข ทุกอย่างที่เป็นจำนวนนับได้บันทึกมา 2. ข้อมูลที่เป็นพฤติกรรม สิ่งที่ทำสิ่งที่ไม่ทำสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ บันทึกมา สภาพแวดล้อมของพฤติกรรมนี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นมันจะมีบางพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตอนตื่นนอน ตอนเที่ยง ตอนเย็น ตอนพระอาทิตย์ตก หรือว่าตอนฝนตก หรือว่าฝนตกฟ้าร้องก็จะเกิดพฤติกรรมแบบนี้ นี่คือลักษณะการบันทึกพฤติกรรมนะคะ จะต้องมีสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย 3. พฤติกรรมที่เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก และเช่นเดียวกันก็ต้องมีสภาพแวดล้อม มาด้วยว่า เวลามีเรื่องแบบนี้ มีเหตุแบบนี้เลยรู้สึกแบบนี้ หรือรู้สึกแบบนี้แล้วก็เลยทำให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ เวลาที่เราให้ผู้รับบริการไปเก็บบันทึกเรื่อง ไปทำบันทึกเรื่องความรู้สึก จะต้องมีตัวประกอบ2อย่างก็คือเหตุการณ์และบุคคล มักจะส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึก แล้วก็สิ่งที่สำคัญจำเป็นมากในการเก็บข้อมูล ก็คือเรื่องของจำนวนครั้งที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้ข้อเท็จจริงได้ข้อมูลมากพอ เราก็จะนำข้อมูลนี้มานั่งคุยกัน มานั่งพูดคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า สถานการณ์ปัจจุบันคืออะไรกันแน่ แล้วอะไรที่ต้องมาปรับปรุง ถ้าไม่มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมากพอเราจะไม่สามารถเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นเรื่องยากมากที่จะเคลื่อนจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไปสู่จุดที่ต้องการ อันนี้พูดเป็นในเชิงหลักการและทฤษฎีเนี่ย การให้คำปรึกษาในลักษณะนี้จะช่วยให้ผู้รับบริการ ได้มองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ตัวเอง แล้ว มันจะช่วยให้เกิดคุณภาพในการคิด เวลาเราให้คำปรึกษาเนี่ยเราจะวางกรอบเวลาไว้ด้วยว่าเอ้ย จะทำงานกันนานแค่ไหนจะเป็น3เดือน6เดือนหรือ12เดือนเพื่อให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลาย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตของเขาต่อไปได้การให้คำปรึกษาแบบนี้เป็นการให้คำปรึกษาบวกกับการให้ความรู้ ซึ่ง ถ้าหากว่ามันเกิดสถานการณ์จำเป็นฉุกเฉินอะไรบางอย่างขึ้นมาในชีวิต เขาก็จะจัดการมันได้ เขาก็จะเข้าใจว่าจะจัดการเนี่ย ต้องทำยังไง จะรับมือกับสถานการณ์แล้วก็จัดการให้มันราบรื่นไปได้เนี่ยมันต้องทำยังไง แล้วเมื่อเขาสามารถทำมันได้ด้วยตัวเขาเอง มันก็จะเกิดเป็นทักษะ ติดตัว แล้ววันหนึ่งถ้าไปเจอใครสักคนที่มี ความยากลำบากในชีวิตเรื่องเดียวกับที่เขาจัดการได้เนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือคนอื่นต่อไป ใช่ เป็นไปได้ว่ามันจะเกิดอาการที่เรียกว่าจิตตกของผู้มารับบริการ พี่มักจะยกตัวอย่าง ให้ผู้รับบริการเข้าใจกระบวนการที่กำลังทำอยู่เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้นไม้บางชนิดใช้เวลา 45 วัน ผักแต่ละชนิดก็จะมีช่วงเวลาไม่เท่ากันถูกไหม กว่าจะกินได้บางชนิดก็ 30 วัน บางชนิด 45 วัน บางชนิดก็นานกว่านั้นนิดหน่อยถ้าเป็นผัก ผลไม้เนี่ยกว่าจะออกลูกแต่ละชนิดก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน 1 ปี 2 ปี 3 ปี แล้วก็ค่อยๆบำรุงให้สภาวะมันแข็งแรงขึ้น ก็ต้องใช้เวลา และเราก็ต้องเข้าใจว่าในกระบวนการรักษาในกระบวนการที่เราจะคลี่คลายสถานการณ์เนี่ย มันจะมีแบบนี้ มันจะมีจังหวะแบบนี้ และนี่คือความจำเป็นที่คนที่จะทำงานในเชิงให้คำปรึกษาเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของจิตใจ เรื่องของความขึ้นลงของอารมณ์ความรู้สึก และเราก็ต้องมีความสามารถในการประคับประคองจิต มีความสามารถในการที่จะเสริมแรง ประคับประคองจิตใจ นอกจากต้องมีความสามารถในการอ่านข้อมูลอ่านสถานการณ์ เรายังอาจจะต้องทำงานเรื่องของการดูแลจิตใจ การประคับประคองจิตใจ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีที่ปรึกษาส่วนบุคคล อันที่จริงความรู้เชิงเทคนิคและข้อมูลก็รู้กันหมดทุกคนอยู่แล้ว ต้องทำต้องไม่ทำอะไรส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดแล้ว ที่ปรึกษาส่วนบุคคลก็เลยต้องทำหน้าที่ที่ค่อนข้างรอบด้าน ทั้งในเชิงความรู้ในเชิงความคิด ในเชิงความรู้สึก เป็นคู่มือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เป้าหมายนั้นๆมันเกิดขึ้นได้จริง นี่เราอยู่ในยุคสมัยที่ผู้คนมีความเป็นปัจเจกสูงมาก และพอเป็นปัจเจกสูงมาก ความต้องการของแต่ละคนก็จะเฉพาะ ก็จะมีความต้องการเฉพาะ มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของคนที่จะทำงานในเชิงให้คำปรึกษา ในความรู้บางอย่างที่เรามีมากพอ รู้จริง เป็นประสบการณ์ตรงของเรา เราก็มาทำความเข้าใจเพิ่มเติมเรื่องการให้คำปรึกษา สิ่งที่ต้องเข้าใจมากๆก็คือทักษะมนุษย์ และเหมือนที่พูดไปในคลิปที่1เลยค่ะว่า ทักษะมนุษย์เป็นทักษะแรกที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้ผ่านตัวเอง ลองทบทวนแล้วก็เอาไปปรับใช้ดู ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เป็นประโยชน์ด้วยกันลองทบทวนแล้วก็เอาไปปรับใช้ดู ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เป็นประโยชน์ด้วยกันมันต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องบางเรื่องทำผ่านออนไลน์ไม่ได้ พี่ฟ้าจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการใช้เครื่องมือ วิธีการใช้เครื่องมือเพื่อที่จะทำให้ผู้รับบริการเนี่ยสามารถกลับเข้าไปข้างในตัวเองแล้วก็ทบทวนสิ่งที่มันอยู่ในความคิด จริงๆแล้วการใช้เครื่องมือเนี่ยก็มีหลักการเลยนะว่าแต่ละเครื่องมือเนี่ยทำงานยังไงกับกระบวนการของความคิดหรือว่าความรู้สึกของผู้รับบริการเครื่องมือที่เป็นงานศิลปะ เครื่องมือที่มันเป็นเรื่องของหัตถกรรม หรือเครื่องมือที่มันเป็นเรื่องของการฟังเรื่องเล่า อย่างที่เราได้เห็นอยู่มากมายเลยนะคะ ผ่านสื่อต่างๆว่าการทำบำบัด มีการทำเยียวยา ผ่านเครื่องมือที่เป็นศิลปะ เครื่องมือที่เป็นการสื่อสาร การพูด การเล่าเรื่อง เป็นกลุ่มเรียนรู้ เครื่องมือต่างๆ การอธิบายเครื่องมือผ่านคลิปวิดีโอแบบนี้มันก็อาจจะช่วยให้เราได้เข้าใจ แต่ว่ามันเป็นการเข้าใจในระดับสมอง ถ้าเราจะรู้จักเครื่องมือจริงๆถ้าเราจะรู้จักกับเครื่องมือนั้นจริงๆมันจะต้องเป็นการลงมือทำคงต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมนะถ้าเราจะเรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติไปพร้อมๆกัน หรืออาจจะเป็นการให้การบ้านนะให้ทุกคนไปลงมือทำแล้วก็ระหว่างที่ทุกคนทำอยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ย ก็เปิดหน้าจอออนไลน์แล้วก็คุยกัน ในส่วนที่เป็นมุมมองในส่วนที่เป็นความคิด ก็พอที่จะใช้เครื่องมือที่มันเป็นการออนไลน์ได้ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องเชื่อมโยงเข้าไปโลกข้างในของตัวเองจริงๆอันนี้มันต้องผ่านการปฏิบัติ อันนี้มันต้องผ่านการลงมือทำ แล้วพี่ก็เชื่อว่า ความสามารถในการเรียนรู้ของเราเนี่ยมีมากพอ การกลับเข้าไปทบทวนความรู้สึกความต้องการข้างใน เราต้องมีเครื่องมือที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อให้เขาสามารถที่จะ กลับเข้าไปข้างในทบทวนความรู้สึกทบทวนความต้องการของตัวเอง เพราะว่าโดยปกติแล้วมันจะมีสิ่งที่จะพาให้จิต หรือการรับรู้เนี่ยมันพุ่งออกไปอยู่นอกตัวเยอะแยะไปหมด ได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรก็ความสนใจถูกดึงแบบพุ่งออกไปตลอดเวลา ทีนี้พอจะต้องกลับเข้ามาทบทวนข้างในตัวเองมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากถ้าไม่ได้ฝึกบ่อยๆมันก็จะทำได้ยากเพราะมันไม่ใช่ความเคยชิน ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือ การพาให้จิตกลับเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับเข้ามาในตัวเอง จริงๆมันเป็นชั่วขณะของการพัก เพราะว่าเวลาที่เรากลับเข้าไปอยู่ข้างในตัวเองได้มันจะเกิดความสงบ แล้วก็จะเกิดคุณภาพใหม่ที่ทำให้เราคิดอะไรได้แตกฉานคิดอะไรได้รอบด้าน กระบวนการคิดจะมีคุณภาพมากขึ้นอันนี้มันมีคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เราใช้คำว่ามันเป็นการผนึก นะคะ การผนึกร่างกายดวงจิตแล้วก็จิตวิญญาณแล้วเมื่อมันเกิดการผนึกที่พอดีเราก็จะเกิดมีสติ ทบทวนใคร่ครวญ แล้วการมีสติจะทำให้เราเห็นสิ่งที่มันเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งที่เรามโนคิดไปเอง เราจะมีความสามารถในการเห็นความจริง อย่างชัดเจนแล้วก็เราจะมีความสามารถในการเข้าใจ แล้วเมื่อเรามีสองอย่างนี้คือเราเห็นความจริงอย่างชัดเจนแล้วก็เกิดความเข้าใจ บางทีเราอาจจะได้คำตอบด้วยตัวเราเองว่า สิ่งที่ควรจะทำต่อไปคืออะไรสิ่งที่ควรจะหยุดทำคืออะไร แล้วก็การให้คำปรึกษาส่วนบุคคลเนี่ยหน้าที่หนึ่งของคนที่ทำเรื่องการให้คำปรึกษาส่วนบุคคลก็คือ จัดสภาพแวดล้อมให้มันเกิดสภาวะแบบนั้นในตัวผู้รับบริการ ใช้ข้อมูลและความรู้ช่วยให้มันเกิดสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมของการผนึกกันให้เกิดขึ้นในตัวผู้รับบริการ และปัญญาญาณข้างในของเขาจะให้คำตอบที่ถูกต้องได้ด้วยตัวเขาเอง และนั่นหมายความว่า ตัวเราเองในฐานะคนให้คำปรึกษาส่วนบุคคล เราจะต้องฝึกและมีคุณภาพข้างในมากกว่า ลองทบทวนแล้วก็เอาไปปรับใช้ดู ยินดีอย่างยิ่ง ที่จะได้เป็นประโยชน์ด้วยกัน